สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Miracle of Joy ในช่วงเวลานี้ที่เรากำลังจะก้าวข้ามเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นเวลาที่เหมาะสมนะคะที่เราจะได้แสดงความสำนึกรู้คุณ ขอบคุณศักยภาพอันไร้ขอบเขตที่รอคอยเราอยู่ในวันข้างหน้า วันนี้จอยมีสิ่งพิเศษมามอบให้เป็นของขวัญปีใหม่กับทุกๆท่าน ซึ่งจะเป็น affirmation สี่สิบ ประโยค ที่จะสามารถกำหนดทิศทางชีวิตสำหรับปีแห่งการเปลี่ยนแปลงอันน่าอัศจรรย์ affirmation เหล่านี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อเติมเต็มหัวใจของคุณด้วยความหวัง ความกตัญญูรู้คุณ และทัศนคติในเชิงบวก หาที่นั่งสบายๆเพื่อความผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ แล้วมาดำดิ่งไปกับ affirmation เหล่านี้ด้วยกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ฉันรู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งใจสำหรับโอกาสมากมายที่จะได้รับเข้ามาในชีวิตของฉันในปี สองพันยี่สิบสี่ ฉันเปล่งประกายด้วยความคิดบวก และดึงดูดประสบการณ์อันยอดเยี่ยมเข้ามาในการเดินทางของชีวิตในปีนี้ ทุกๆวันเป็นโอกาสใหม่สำหรับฉันที่จะเติบโตและพัฒนาตัวเองเพื่อเป็นตัวฉันในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด รอบตัวฉันรายล้อมไปด้วยความรัก ความสัมพันธ์ของฉันเต็มไปด้วยความสุขและความเข้าใจซึ่งกันและกัน การสำนึกรู้คุณต่อความสุขที่เรียบง่ายในชีวิต ทำให้ฉันยิ่งมีความสุขมากขึ้นมากขึ้น ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ฉันยินดีรับความท้าทายที่เป็นโอกาสในการเติบโตทั้งของตัวฉันเองและในหน้าที่การงาน ฉันคู่ควรกับทุกความสำเร็จ ความสุข และความเจริญก้าวหน้าที่จะเข้ามาในเส้นทางชีวิตของฉัน ทุกเช้าฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับหัวใจที่เป็นสุข กตัญญูรู้คุณ และความคิดบวก ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดปาฏิหาริย์ และชีวิตของฉันเต็มไปด้วยเรื่องดีๆที่ไม่คาดคิด ฉันมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง จิตใจแจ่มใส และมีจิตวิญญาณที่สุขสงบ ฉันยินดีเปิดรับความอุดมสมบูรณ์ที่จักรวาลจัดเตรียมไว้ให้กับฉัน ฉันมั่นใจในความสามารถและพร้อมที่จะเอาชนะอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้น ทุกย่างก้าวทำให้ฉันเข้าใกล้เป้าหมายและความฝันของฉันมากขึ้นทุกที อดีตของฉันไม่ใช่ตัวฉัน ฉันสร้างอนาคตที่สดใสได้ด้วยตัวของฉันเอง ฉันซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งสำหรับบทเรียนที่ได้รับในปีที่ผ่านมา และฉันนำภูมิปัญญาของฉันก้าวเข้าไปสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ วันนี้ฉันเลือกความสุข ความรัก และพลังงานบวก เป็นแนวทางในการทำงานของฉัน ฉันเป็นศูนย์รวมของแรงบันดาลใจ และกำลังใจให้กับผู้คนรอบตัวฉัน ฉันขอบคุณสำหรับความแข็งแกร่งภายในตัวของฉัน ที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายอย่างสง่างามและมีความยืดหยุ่น หัวใจของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยการสำนึกรู้คุณต่อความสวยงามที่อยู่ล้อมรอบตัวฉันในทุกๆวัน ฉันปลดปล่อยความคิดลบทั้งหมด และโอบรับความคิดแห่งความอุดมสมบูรณ์และความกตัญญูรู้คุณ ฉันดึงดูดความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย และความสำเร็จของฉันสะท้อนถึงจิตใจที่แข็งแกร่งของฉันเอง การเดินทางของฉันคือช่วงเวลาที่งดงาม และฉันมีความสุขกับช่วงเวลาเหล่านั้นด้วยความรู้สึกขอบคุณ ฉันเป็นผู้สร้างที่ทรงพลัง และฉันดึงดูดสิ่งที่ฉันปรารถนาด้วยความตั้งใจและพลังงานบวก ฉันรู้สึกสงบกับอดีตของฉัน ตื่นเต้นกับอนาคต และพึงพอใจในปัจจุบัน ฉันเป็นดวงประทีปที่ส่องสว่าง แผ่ขยายความคิดบวก ความเมตตา ไปยังทุกที่ที่ฉันไป ฉันซาบซึ้งกับความรัก ความเมตตา การสนับสนุนส่งเสริมมากมายที่มีอยู่รายล้อมตัวฉันในทุกด้านของชีวิต ฉันเลือกละทิ้งความกลัวและโอบรับความเป็นไปได้อันไร้ขอบเขตจำกัดที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ ฉันอยู่ในคลื่นพลังงานที่สอดคล้องกับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรืองที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดาย วันนี้ฉันเฉลิมฉลองความสำเร็จของฉัน รวมถึงความสำเร็จที่จะได้รับและเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ ฉันคู่ควรจะได้รับความรัก ความสุข และพรทั้งหลายที่เข้ามาหาฉัน ฉันวางใจในการเดินทางของชีวิต และรู้ว่าทุกสิ่งกำลังดำเนินไปเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ฉันมีเอกลักษณ์พิเศษและมีคุณค่า ฉันนำคุณประโยชน์มาสู่โลกใบนี้ หัวใจของฉันเปิดกว้างเพื่อการให้และรับความรักจากทุกพื้นที่ในชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับโอกาสที่ดีที่ได้เรียนรู้และเติบโตจากทุกประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิต ฉันปลดปล่อยความสงสัย และยอมรับความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัดที่รอคอยอยู่วันข้างหน้า ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จ และดึงดูดโอกาสที่นำทางไปสู่วัตถุประสงค์ในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับการปรับตัวได้ดีของฉัน ที่ทำให้ฉันสามารถเอาชนะทุกความท้าทายต่างๆได้ ฉันเปล่งประกายความมั่นใจ การเคารพตัวเอง และเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง ฉันเป็นผู้ร่วมสร้างความเป็นตัวเองที่เป็นจริง และฉันเลือกที่จะสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขสมบูรณ์ เมื่อฉันก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ ฉันก้าวข้ามด้วยความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยการขอบคุณสำหรับการเดินทางที่นำฉันมาสู่ช่วงเวลานี้ และฉันยินดีต้อนรับอนาคตที่สดใสที่รอคอยฉันอยู่ในช่วงท้ายนี้ จอยหวังว่า Affirmation นี้จะจุดประกายบางอย่างภายในตัวคุณ นำทางคุณไปสู่ปีที่เต็มไปด้วยความสุข การเติบโต ความก้าวหน้า ความมั่งคั่งเหลือเฟือ จำไว้เสมอว่าการพูด Affirmation แต่ละครั้งเป็นการประกาศที่ทรงพลัง ในทุกๆครั้งที่คุณพูดซ้ำๆ จินตนาการถึงชีวิตที่คุณปรารถนา เชื่อในศักยภาพของตัวคุณเอง เพื่อให้คุณได้เข้าไปอยู่ในคลื่นพลังงานที่สอดคล้องกับจักรวาลของตัวคุณ มาเริ่มต้นการเดินทางนี้ไปด้วยกัน สร้างปีที่สะท้อนถึงความรัก ความกตัญญูรู้คุณ และความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัด หากคุณรู้สึกว่าคลิปนี้ทำให้คุณมีความรู้สึกที่ดี อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ ขอให้คุณก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยความตื่นเต้น เต็มไปด้วยสิ่งพิเศษ และพรอันประเสริฐทั้งหลาย ในช่วงเวลาที่สวยงามนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ครูจอย Miracle of Joy สวัสดีค่ะ